จานไห จัดไปเลยส้มกับซอรี่ ใส่น้ำนิดหน่อยให้ละลาย
ดูสิได้ฟรีไหม
เมื่อกี้กินอะไรไปแล้วนะ
ส้มกับสตรอเบอรี่
ต่อไปกินรวมรสไหม
รวมรสผลไม้เหรอ
รวมความห่วงใย
ใจคอจะไม่ช่วยเขย่าเหรอ
ผมกินข้าวอยู่ครับ
ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว ใช้ได้หรือยังดูสิ โอ้โหแข็งตัวก็หมดแล้ว
เดี๋ยวผมช่วยครับ
จะช่วยอะไรกับมันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอ้วนมาแล้วฝากเฝ้าร้านทีนะ
ครับ
อย่าไปละ
ย่าครับแล้วขายอะไรอะครับ
ขายไก่ทอด
ครับ ถามดีๆ
ก็เห็นอยู่ยังจะถามอีก
เพื่อความแน่ใจครับ
ข้าก็บอกแล้ววันนี้มันไม่ขายข้าว
ก็จะเอาลูกบอลมาคืนเจ้าอ้วนมันเรายืมของคนอื่นแล้วก็ต้องรู้จักคืน
เองเนี่ยนะคืน
เออเนี่ย
เกมกดผ่านไป3 ปีแล้วอยู่ไหน
อยู่ แต่กลายเป็นปุ๋ยอยู่ในดินแล้วจ้า
ฮะ เอ็งนี่นะตอน ไม่ทำ
ไปวันเนี้ยพี่ต๊อดจะจีบสาว
มุกแปะ
อุ้ยไปเร็ว
เฮ้ยโทรบอกเจ้าลี่ก่อนวันนี้มีขายไอศติมหลอด ฮัลโหลแพรรี่วันนี้มีขายไอติมหลอดนะครับ
เออขายไอติมแล้วทำไมอ่ะทำไมต้องโทรมาบอกด้วย
อ้าวก็อยากโทรมาบอกเฉยๆนะครับบอกว่าคุณจะไม่รำคาญนะ
รำคาญเสียงคุณแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรู้สึกดี จะมากินไหมครับไอติมอร่อยมากเลย
เออเดี๋ยวไป วางไปได้แล้วไปคนสวยจะดูซิลลี่ เข้าใจนะคนสวยมีคนมาจีบเยอะ โอ้โหน่ากินอ่ะข้าวยำคอหมูย่างใครดูคลิปนี้แล้วยกมือบอกหน่อยค่ะ
แพรรี่จะมาไหมเนาะ
โย่ชาย
เอาอ้วนเพิ่งตื่นนอนเหรอ
ตื่นนอนอะไรผมไม่ส่งข้าวมา
โอ้ยไม่ต้องเขย่าผมเขย่าจนมันพร้อมขายแล้ว
โอ้ยคุณย่าบอกคุณไม่ทำอะไร
เอ้ยขายไปก่อนนะเดี๋ยวผมมา
ฮะไม่ทำอะไร
ตามหาหัวใจ
โอ้โหชายหวาน
น้ำตาลต้องเรียกพี่นะครับ
ก็บอกแล้วมันไม่อยู่ร้าน
ก็มันอยู่นี่ไง
อ้าวหวัดดีแต่งป๊อต
หวัดดีเจ้าอ้วนหาอะไรเย็นๆให้เจ้าแป่งกินหน่อยเจ๊
น้ำแข็งไง
อุ้ยอ้วนเดี๋ยวมีเฮ
ผมขายไอติมหลอดโบราณ3 แท่ง10 บาท
เฮ้ย ไม่แพงจังเลยอ่ะ
อ้าวก็มันเป็นนมเปรี้ยวต้นทุนมันแพงกว่าปกติเว้ย
ตอนอะมันไม่รู้จักหรอกต้นทุนอะ
รู้จักเว้ย ที่มันงอกมาจากถั่วเขียวอ่ะ
ได้มันถั่วงอก รำคาญคนอย่างเองอะอยากจะให้โลกระเบิดมันวันนี้
เฮ้ย แล้วถ้ามันระเบิดเองจะไปอยู่ไหน
เออว่ะไม่ต้องระเบิดละ
ถ้าโลกระเบิดนะผมก็ไม่ได้ขายไอติมมาสิ
เออใช่เนี่ยมันโง่แบบนี้แหละอ้วน
ไม่น่าเปิดทางให้มันเลย อ้วนมีกี่รสชาติอ่ะ
four แตงตอบไป5ตอบไปดิ
4โว้ย
สี่อ๋อที่เขาขายบะหมี่เกี๊ยวใช่ป่ะ
โอ้ยไม่ใช่ชายสิแป้งเอาเพื่อนกลับไปไป
ไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนขยะเน่าที่เขารำคาญอ่ะ
<laughs> ว่าจะเลี้ยงไอติมสักกันหน่อย
โอ้ยแต่ก็เอามาทำขยะรีไซเคิลได้มีประโยชน์3แท่ง10ใช่ไหมอ้วนเอามา6แท่ง20เลย
เออทำไมสั่งเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้ยระดับเสียตอนะ
โอ้ยฟังแล้วลื่นหูสั่งเลยสั่งเลย
มันมีโปรโมชั่นนะไม้เขียวไม้แดงกินฟรี
แล้วถ้า3แท่ง3ไม้อะอ้วน
สูงสุดไม้เดียว
อ้าว
กินรสไหนอันนี้สตรอเบอรี่ส้มองุ่นและนี่คือรวม
ตอนกินโซรี่
ส้ม
จานไห จัดไปเลยส้มกับซอรี่ แฝงน้ำนิดหน่อยให้ละลาย อ่ะเอาไปไอติมยืนกิว
เขามีแต่ลูกชิ้นยืนกิน
ว้าว
ดูของพี่ต๊อดบ้างนะ ว้าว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 
คือดีอ่ะอ้วน
ธรรมดาก็ธรรมดาต้องทำในแปลกใหม่
ดีดีดี
อ้วนแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นสีส้มอ่ะ
เอ้าก็สีมันบอกอยู่
มีนาโง่แปงเอ้ย
ตอนกินเข้าไปนมมีประโยชน์จะได้หายโง่
เฮ้ย
เฮ้ยรู้อย่างตัวเองได้ของฟรีเปล่า
ตอนเอ็งกัดตรงตูดไม้ดิ ไม่ได้ว่ะอ้วน
วายอด
ไม่ได้เหมือนกันก็ไม่เป็นไรดูอันต่อไป
อ่ะ เลือกเลย
ต่อไปองุ่นรวม
ได้ แฝงลงไปเหมือนเดิม
ตอดรวม
เฮ้ย
อ่ะองุ่น
เฮ้ยรวมเป็นสีเขียวเหรอ
เออ
เฮ้ยแปงดูนี่ดูนี่
โอ้
ตอนเลือกของฟรี
เฮ้ยใช่เปล่าดูดิ
นี่ไงมาดู
เฮ้ยของแปงก็มีสิทธิ์ว่ะ
ดู กินฟรีกินฟรี2แท่ง
ครบ3แท่งแล้วใช่ไหมไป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 
อะไรอะไรอะไร
เพิ่ง2เอง
พ่อค้าอย่าเหลี่ยม หมายที่3ต่อจากนี้
เอาตั้งมาก่อน
โอ้โหอะไรนะ20นะ ตอน orange
แป้งม่วง
แฝงน้ำก่อน
ไม้ฟรี
ไม่มีทางหรอกเว้ยอันนี้ม่วง ส้ม ไม่ต้องแย่งกันพี่อ้วนไม่ชอบ
โอเค
ดูนะ
ของตอด ฮะ น่าอร่อยมากเลยนะครับ
น่าอร่อยมากเลยนะครับ อ่ะจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
โอ้โหฟรีฟรีฟรี
เฮ้ยตอนดวงดีอะ
ได้แค่ไม้เดียวอ่ะ
เฮ้ย
ชัวร์ตอส
ชัวร์ดิเดี๋ยวกัดให้ดู ชัดป่ะจะอ้วนฟรีสอง
บอกว่าได้แค่ไม้เดียว
แปงกัดกึบดิแบบเนี้ย
เฮ้ยมันจะเฉียวเฉียวฟันนะ
อดว่ะ
ว้าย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 ดวงไม้ดี ทำบุญทำทานบ้างนะเฮ้ย
ได้ทีละโมใหญ่ เหลือไม้ฟรีคนละไม้
หยุดมันยังไม่ได้
เฮ้ยแต่นี่มันก็แข็งแล้วนะอ้วน
มันยังเหลวอยู่
เออเชื่อพ่อค้า
ไปทำอย่างอื่นก่อนไป
แล้วจะให้พี่ต๊อดไปเล่นมองไหนอ่ะ
ห้องนางเป็ดก่อนไป
ดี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 
มันมีบิงโก
ไปดิหา ไปไปไปหาน้องเป็ด
ดูช่องนี้ที่ไรนะ แล้วกินข้าวอร่อยอร่อย มีใครเป็นแบบเจเอลโรบ้างคะ ใส่น้ำจุ่มนิดนึงตามสไตล์ เจอเจ้าอ้วนที่ร้านก็เลยเอามากินซะเลย ไม่ต้องแพมไม่ได้ถาม เออรี่ เมื่อกี้เจอชายมันถามหาเองอยู่อะมันตามจีบอยู่เหรอ ไม่รู้ดิ แต่ช่วงเนี้ยมันทำตัวแปลกๆอยู่นะ แต่ก็เข้าใจคนมัน beautiful อะ ปากดีเหรอ ปากดีเหรอ ตบไม่ฟัม เอ้ยอย่าไปตบมัน ให้ตบเองไง จัดการมาเลย ว่าแต่ไม่มีใครจีบเชเอลโลบ้างเลยเหรอ ถ้าถีบว่าไปอย่าง อุ๊ย แรงมากมากเลย เดี๋ยวมานะจ๊ะน้อง พี่ไปกินไอติมหลอดก่อนเจ้าชายบอกมา เฮ้ยเฮ้ยเชื่อฟังกันด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้คิดอะไร แล้วทำไมต้องทำหน้าแดงหน้าเขินด้วยอ่ะ ไม่ต้องพูด ใครเขินพูดให้มันดีๆไม่เขินเลยมั้งน่ะ คิดอะไรกับเขาเปล่าอ่ะ อะไรอะไรคนสวยเลือกได้เว้ย แน่แน่ ไม่ต้องพูด คิดเหมือนเชไหมคะ มันแอบชอบกันแน่เลยยะ ไม่ต้องคิด เอ้ายังไม่ไปก่อน
เมื่อไหร่แพรรี่จะมานะ
ถามเขาทำไม
โอ้ยไปแต่เรารู้นะ เชิญ
โอเคปวดก็ปวด
ลี่ยังไม่มาอีกเหรอเดี๋ยวไอติมละลายนะด้วยความหวังดีและห่วงใยจากชาย
มาแล้วไหนอ่ะ
มองมาทางขวาสิครับเดี๋ยวจะเห็นความรักเอ้ยไม่ใช่ไอติม
แบบนี้มันจีบแพรรี่อยู่แน่เลยค่ะ
เดี๋ยวไอติมละลาย เชอรี่จะเขินทำไม
ไม่ได้เขิน แล้วเป็นคนโทรชวนมาไม่ใช่หรอ ไหนมีอะไรขาย
ผมมีหนึ่งบทกลอนมามอบให้ครับความรักทำให้คืนขมมาดื่มนมกันดีกว่า
ไหนนมอ่ะ
เนี่ยครับไอติมหลอดนมเปรี้ยว แพรรี่กินแล้วไม่อ้วนนะเป็นผู้หญิงต้องรักษาหุ่น
เขาเป็นห่วงเป็นใยเราคิดอะไรกับเราแน่ๆเลยค่ะกินรสอะไรดีอะชาย
ไม่ต้องครับต้องรสส้มสำหรับนางเอก
เกินเขินจริงแล้วเนี่ย
แล้วอันไหนสีส้มอ่ะ
นี่ไง
อ๋อขอบใจที่เป็นแสงสว่างให้ผม
เฮ้ยหยอดทุกเม็ด
ขอบคุณที่ชี้นำนะครับ จับมันแฝงในน้ำ
ไอติมขายไงอะชาย
3 แท่ง 10แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวชายเลี้ยงเอง
มันจะดีเหรอ
ดีสิอ่ะเชิญ
ขอบใจ
เปลี่ยนจากคำว่าขอบใจเป็นอย่างอื่นได้ไหม
อะไร เห็นเราเป็นนางเอกด้วยต้องแอบชอบเราแน่ๆเลย
แพรรี่ลองกัดตรงด้านบนสีกินฟรีไหม
ได้ สีเขียวเย่
เฮ้ยดวงดีอ่ะเกิดมาไม่เคยเห็นใครดวงดีเท่านี้เลย
เฮ้ยเขินแล้วมันเป็นอย่างนั้นเหรอชาย
จริงๆ
เกินปุยมุ้ย ถ้าแท่งนี้หมดจะกินสีอะไรต่อดีอะ
อย่างคุณนะต้องกินสตรอเบอรี่
อ้าวว่าลี่สตรอเบอรี่เหรอ
ไม่หมายถึงคุณหน้าหวานต้องกินสตรอเบอรี่
ใช่เก็บแล้ว
รีบกลับมาไหมอ่ะ
อ้าวรีบหวัดดี
ดีๆอ้วน
จบกันด้วยนี่มาเป็นกกนผม
เขามีแต่กขค
เออนั่นแหละลืมไป
อ้วนก็พูดเกินไป
ลี่จ่ายตังค์ยังกินอ่ะ
ยัง
โอ้ยทวงเขาทำไมเอาไป
โอ้โห ชายแกสายเปย์
ผู้หล่อเท่ เฮ้ยแต่ลี่ได้กินฟรีนะ
นายเลือกให้หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้เลือกลี่ดวงดีเกิดมาเขาก็ดวงดีแล้ว
อุ้ย
ลี่กินองุ่นสิ
เดี๋ยวตีมือแตกเขาคุยแล้วกินสตรอเบอรี่
เอออย่างที่ชายว่า
โอเคโอเค อันนี้
ขอบใจอ้วน
ไม่แกว่งน้ำจะกินได้ไงจะอ้วนก็ซื่อบื้ออ่ะรี่เชิญ
ขอบใจ
ยินดีครับ
โอ้โหชายที่กับผมไม่เคยทำให้กิน
โอ้ยไม่ต้องพูดไม่ได้สั่งให้พูดก็ไม่ต้องพูดวันนี้ขยันพูดจังเลย
อร่อยจริงเหรอ
ครับผมไม่โกหกคุณหรอก
สีเขียวอีกแล้ว
ดวงดี
แต่ได้ฟรีแค่ไม้เดียว
อ้าวทำไมเป็นนั้นน่ะชาย
นี่มากดร้านอ้วนครับได้แค่แท่งเดียวแต่ถ้าเป็นร้านหนูนะให้คุณ2แท่งเลยอร่อยไหมครับ
หยุดหยุดหยุดหวานเจี๊ยบยังไม่จบนะครับความสนุก
เจอกันต่อในตอน
2/2ชายมันมีไม้สีอะไรมั่งอะ
อ๋อมีสีเขียวสีแดงครับ
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมพูดเองและอย่างบอกให้เจอตอน2/2